สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีคุณครูนะคะ และก็นักเรียนทุกคนที่อยู่โรงเรียนปลายทางค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับนักวิทยาศาสตร์น้อย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ปีที่สี่นะคะ เรื่องราวที่เด็กๆได้ทำการทดลองไปเมื่อวันศุกร์นั้น เราได้ไปสำรวจกันว่าใบนั้นทำหน้าที่สร้างอาหารใช่ไหมคะ แล้วอาหารที่สร้างนั้นคืออาหารประเภทใด จากการเรียนรู้เราทราบว่าใบสร้างอาหารพวกน้ำตาล แล้วน้ำตาลก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็นแป้ง ทีนี้เราอยากรู้ว่าอาหารที่ได้คือแป้งจริงหรือเปล่า เราก็ลองนำใบมาทำการทดสอบใช่ไหมคะ ด้วยสารละลายไอโอดีน แต่เราต้องนำมาต้มก่อน แล้วก็ต้มลงในเอทิลแอลกอฮอล์นำใบมาล้างน้ำสะอาด แล้วหยดด้วยสารละลายไอโอดีน ผลปรากฏว่าเปลี่ยนจากสีเดิมเป็นสี สีน้ำตาลเข้มใช่ไหมคะ ถึงสีดำเลย หรือสีม่วงคล้ำ เราจึงสรุปได้ว่าส่วนของใบนั้นมี สารอาหารประเภทแป้งอยู่นะคะ แล้วส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของใบที่มีสี อ่าที่มีสีเขียวนะคะ ก็คือมีส่วนสารที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นั่นเอง ย้อนไปดูที่สไลด์พร้อมๆกันนะคะ สีเขียวส สารสีเขียวในใบพืช จะมีชื่อเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ แล้วก็จะสะสมอาหารประเภท ประเภทแป้งเอาไว้นะคะ เพราะเราจะเห็นว่าในโลกของเราเนี่ยส่วนใหญ่พืชนั้นจะมีใบที่มีสี สีเขียวใช่ไหมคะ จะใช้ใบในการสร้างอาหารหรือที่เราเรียกว่าการสังเคราะห์แสงนะคะ คราวนี้วันนี้ พืชนั้นนอกจากจะสร้างอาหารที่ใบ แล้วพืชจะสร้างอาหารได้ในส่วนที่มีคลอโรฟิลล์ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข้อสรุปของคราวที่แล้ว เดี๋ยวอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ในส่วนที่มีคลอโรฟิลล์ก็คือมีสีเขียวนั่นเองนะคะเอาละ คราวนี้เป็น ก่อนที่เราจะเรียน เราก็จะมาเตรียมความพร้อมกันก่อนทั้งหมดลุกขึ้นยืนเลยค่ะทางต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทาง พร้อมแล้วนักวิทยาศาสตร์น้อย นักวิทยาศาสตร์น้อย เอาล่ะเราไปสนุกกับเพลงจิตสำนึกเดียวกัน ถ้าร้องได้ช่วยร้องทั้งต้นทางและนักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทาง
ลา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  เอะเอะปิดเอะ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 ปิด เอะเอะปิดพวกเราต้องหัดปิดไฟ คิดคิดดูสิ ว่าสิ้นเปลืองแค่ไหน เปิดแล้วไม่ใช้เปิดแล้วไม่ใช้พวกเราต้องปิด ถ้าใครถามว่าปิดไฟทำไม บอกเขาไปต้องช่วยกันประหยัด แค่ปิดไฟมันไม่ใช่เรื่องหนัก ไม่ใช่เรื่องยากง่ายกว่า A B C คนละไม้คนละมือช่วยกันช่วยกันประหยัดไฟ คนละไม้คนละมือพวกเราช่วยกันประหยัดไฟ
พวกเราต้องช่วยกันเอ้ยพวกเราต้องช่วยกัน
ร่วมมือร่วมใจช่วยชาติประหยัดไฟ
ปิดไฟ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 ช่วยกันปิดไฟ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 ช่วยชาติประหยัดไฟ อาทีวีใครเปิดทิ้งไว้
ให้ไวให้ไวช่วยกันปิด
เอ๊ะเปิดแอร์เปิดแอร์ทำไม
ปิดแอร์ปิดไฟเปิดหน้าต่างสิ
วิทยุใครเปิดทิ้งไว้
ให้ไวให้ไวช่วยกันปิด
อ้าวโคมไฟเปิดไว้ทำไม
ปิดไฟปิดไฟไม่สิ้นเปลือง ไม่อยู่กับปิดเลยนะนะปิดทีวีกับโคมไฟปิดพัดลมปิดไฟเราต้องช่วยกันปิดไม่อยู่กับปิดเลยนะนะปิดให้เป็นนิสัยร่วมมือกันประหยัดไฟช่วยชาติไทยประหยัด
เก่งมากอ่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นะคะอย่าลืมค่ะร่วมมือกันประหยัดไฟช่วยชาติไทยประหยัดพลังงานลดภาวะโลกร้อนนะคะเพราะว่าถ้าเรายังไม่อยากที่จะสูญพันธุ์ก็ให้ช่วยกันเพราะว่าถ้าโลกของเราร้อนแล้วก็จะ เกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้นมากมายใช่ไหมคะสำหรับตอนนี้ด้านนอกเป็นไงคะ ด้านนอกฝนตกนะคะไม่มีแดดเลยนะคะ ไม่มีแดดเลยฝนตกตั้งแต่ตอนเช้าที่เรามาโรงเรียนนะคะก็ให้เด็กๆทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะทำการทดลองนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวไปดูจากสไลด์พร้อมๆกันนะคะเราจะไปทำการทดลองในเรื่องของใบพืชคาย